พอเรากลับ phase ปุ๊บ เส้น delay เสียง มันขึ้นมาทำงานในทิศเดียวกันอ่าอย่างตอนเนี้ยผมทำให้ อ่ามันทำงานไปในทิศทางเดียวกันระหว่างดอกลำโพงดอกที่หนึ่งคือเส้นสีเขียวกับลำโพงดอกที่สองคือเส้นสีเหลือง นะครับอ่าอันนี้ผมวัดและทำ delay เสียงให้มาตรงกันละ เพราะฉะนั้นเส้น phase ด้านล่างมันเลยใกล้เคียงกันเห็นไหมครับ อ่านี่ผมจะมาสาธิตให้ดูนะ ผมจะ save ไว้ก่อนนะครับ เพื่อเอาไว้เปรียบเทียบกันระหว่าง ตอนที่ผมดึง delay นะครับอันนี้เป็นลำโพงดอกที่สอง ถ้าผมดึง delay ดอกที่สองให้มันถอยออกไป ไกลกว่าเดิมนะครับไม่ตรงกับ ออดอกที่หนึ่ง ความรู้สึกของผมก็คือเส้น phase มันต้องเปลี่ยนถูกไหม ในเมื่อมันกลับ phase แล้วมันมีผลก็แสดงว่ามันมีความสัมพันธ์กันระหว่าง การ delay เสียงและ phase โอเคผมจะเปิด Pink Noise Real Time แล้วผมจะไปดึง delay เสียงนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ เส้นสีชมพูก็คือดอกลำโพงดอกที่สองตอนแรกที่เรายังไม่ดึง delay ผมดึง delay มาหนึ่ง millisec อ่าเป็นเส้นสีเหลืองนะครับ real time อยู่ตรงนี้ เมื่อผมดึง delay มาหนึ่ง millisec สังเกต phase ด้านล่างเห็นไหมครับเส้นสีเหลือง real time เหมือนกัน ถอยออกไปแล้วครับ อ่าไม่ตรงกันแล้วเห็นไหมตอนแรกเป็นสีชมพูกับสีเขียวอ่าสีชมพูคือเอ่อดอกที่สองที่ตอนที่เรายังไม่ดึง delay เห็นไหมมันอยู่ชิดกันเลย พอเราดึง delay ไปหนึ่ง millisec ถอยมานี่แล้ว อ่าผมจะลอง save ไว้นะครับเป็น ลำโพงดอกที่ สองจุดหนึ่ง อ่าผมดึง delay มาหนึ่ง millisec งั้นเดี๋ยวผมลองนะครับ อ่าเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งผมจะถอย จากหนึ่ง millisec เป็น หนึ่งจุดห้า แล้วกัน ดูว่าเส้นมันจะถอยออกมาอีกไหมถ้าถอยก็แสดงว่าใช่ละ สันนิษฐานของเราถูกต้อง ชัดเจนครับ ถอยมา หนึ่งจุดห้า millisec อ่าเส้นสีเหลือง ข้างล่างเส้น phase สีเหลืองถอยออกไปแล้วครับ นี่ก็แสดงว่าสันนิษฐานที่ผมคิดไว้มันจริงนะครับเราพิสูจน์กันแบบเห็นภาพชัดเจนนะครับ อ่า เป็นวิทยาศาสตร์เห็นภาพไม่ต้องมานั่งมโนนั่งเดาว่ามันยังไงเผื่อท่านเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดหรือเอาไปพลิกแพลงใช้งานต่อได้ครับอ่าอันนี้ผมก็มาทดสอบทดลองเพื่อไขข้อสงสัยของตัวเองด้วยนะครับ